ครับสวัสดีครับเพื่อนช่าง พลังงานโซลาร์เซลล์พลังงานสะอาด ว่าด้วยเรื่องปั๊มหอยโข่งนะครับ ท่อออกนิ้วครึ่งนะฮะดูดก็นิ้วครึ่ง แต่ รุ่นนี้จะเป็น brushless นะครับ รุ่นนี้ผมเคยนำเข้า ปีที่แล้วครับ มาล็อตหนึ่งแล้วก็ถือว่าใช้ดี ช่วงหนึ่งขาดตลาดก็เลยไม่ได้นำเข้ามาเลย รอบนี้ นำเข้ามา10ตัวนะครับ10เครื่อง จะสาธยายความดีของเขานะครับ หนึ่งเขาเป็นมอเตอร์ brushless ใช้ง่ายครับกล่องควบคุมอยู่ในตัว แล้วก็เขา ในตัวเขาจะให้ ปลั๊กแจ็คมา เป็นมาตรฐานของปลั๊กแจ็คแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ MC4 พวกนี้ มาบวกลบ คู่หนึ่งแล้วก็ ส่วนแนวเพจนะครับ เขากินกำลังที่800 วัตต์นะครับH4 ตัวนี้ได้น้ำครับได้น้ำเยอะประมาณ16 ถึง 20 คิวแล้วก็ อะไรเฮสูงสุดโอ้โหพีคมากเลยครับ ถือว่าเยอะนะครับได้น้ำ แล้วก็ส่งสูงส่ง อันนี้ก็ถือว่าสมควรมากครับ โวลต์ที่เขารับได้ครับโวลต์ที่เขารับได้48ถึง80แต่ก็ไม่รู้นะครับแผ่น amorphous เนี่ยไฟออกถึง80เลยครับแต่ช่วงมีโหลดนี้ก็เหลือประมาณ50 60 70นะครับประมาณนี้ แต่ผมใช้กับ amorphous 4แผ่นนะครับ เพราะว่า แผง amorphous ที่ผมใช้ร่วมกับปั๊ม brushless เครื่องนี้ครับ แล้วก็ใช้กับมอเตอร์มหัศจรรย์ เดี๋ยวนี้มอเตอร์มหัศจรรย์ผมใช้อยู่9เครื่องครับ รวมเครื่องนี้เป็น10นะครับ น้ำถือว่า โอเคมาก ก็ ดูดลึกส่งสูง น่าจะ work มากนะครับชมอีกทีนะครับ เริ่มสตาร์ท ไปละ แนวดิ่งนะครับ ผมใช้เครื่อง ปั๊ม brushless อันนี้เครื่องหนึ่งครับปั๊ม brushless 800 วัตต์แล้วก็ มาบวกกับ ปั๊มที่เราผลิตมา เป็นงานทำมือนะครับ มอเตอร์มหัศจรรย์พวกนี้ส่งสูงไม่ได้ครับ ดูดไปก็ส่งแนวลอยไกลๆนั้นได้ เครื่องก็จะใช้อยู่ประมาณ9เครื่องนะครับทั้งหมด จุดนี้ก็2นะครับจุดนี้แล้วก็ข้างล่างอีก2นะครับแล้วก็นู่นอีกครับ2ดูดเป็น ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะเดินวนไปแล้วก็วกมาหาเครื่องเรานะครับ เครื่องเราก็ยังทำ ปล่อยให้ทำงานรอไปก่อน ก็ถือว่าเอาพลังงานจากแสง มาใช้คุ้มมากนะครับ เพราะว่าเป็นพวกมอเตอร์มหัศจรรย์พวกนี้ยัง ผลาญพลังงานเยอะกว่าอยู่ นี่ครับผมทำ แต่ผม ดูดทิ้งดูดขว้างไปนะครับ ซ่อนไว้ตามป่าตามหนองนี่ ดูดขึ้นไปนู่นที่โนนนะครับ เครื่องนี้ก็อยู่นี่ ก็ทำงานอยู่นะฮะ ครับแหล่งพลังงานของเรา เป็นแผ่นอะมอร์ฟัสนะครับเฉลี่ยแล้วตกที่ทำงานอยู่ตอนนี้ประมาณ4แผ่นต่อเครื่องนะครับ4แผ่นต่อเครื่องก็ได้9เครื่อง รวมทั้ง brushless หอยโข่งนี่ก็เป็น10เครื่องมันก็น่าจะถูก ประมาณสัก3แผ่น3แผ่นกว่าๆครับต่อเครื่อง ก็ดูได้สบายๆ แต่ในเนมเพจเขานะครับ เขารับไฟประมาณ สูงสุด80โวลต์นะครับเริ่มจาก48แผ่นอะมอร์ฟัส ก็จ่ายมาประมาณ 80 ถึง 81แต่ก็โอเคนะครับ รันก็สตาร์ทได้ทันทีเลย ลองดูอีกที แต่ไม่ได้รันยังไม่ได้รันแบบเดี่ยวๆนะครับ เพราะว่าใช้แหล่งพลังงานเดียวกันหมดเลย ที่มาจ่ายให้ มอเตอร์สูบน้ำทุกเครื่องนะครับ ใช้ร่วมโวลต์ก็อาจจะลดมาประมาณสัก65นะครับช่วงนี้มัน แดดก็ อากาศก็เริ่มเย็นๆเข้ามาละ อ่ะรันให้ดูอีกที นิ่งมากครับ น้ำสวยมาก ดันสปริงเกอร์สวยๆเลยนะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ